ครับครับดักแด้ครับ
มายังเหรอไปยังไงว้า
วันเกิดได้กระเซ้าเพื่อฝากเพิ่น
ว่าเป็นกล้องเขาหน่อยไหม
โอ้ ยได้ยังมาน้องหัวหน้ากูเนาะ
ว่าเป็นบุญเขาสากบ่เนี่ย
เองขอบคุณขอบคุณหลายๆโอ้ยมันได้สีแดงอยู่มันแดงตะเนี่ยถ้าช่องเนี่ยมันแดงเลย
มันมีแนวฝาก
โอ้ขอบคุณหลายๆ
อ๋อซีอิ๊ว
มาต้อนนี่ละ
ครับพี่น้องเอฟซีขอบคุณหลายๆครับเอาเอาวันนี้ก็ตั้งนี้ละ
ซีอิ๊วครับซีอิ๊ว
นะครับขอบคุณ ยายดีเจนุ่มมิวสิกมานี่ มาซอยการซอยงานออดออดิโอครับวันนี้วันเกิดอ้อดออดิโอนะครับ ขอบคุณขอบคุณทีมงานครับ พี่ซักพี่วันครับมาตะเวนเลยครับมานี่ครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้อันนี้แผนกแม่ครัวพ่อครัวครับ
แม่ครัวพ่อครัว
โอ้ดังบักตัง
ให้แขกกับมาไว้เนาะ
เออถ้าแกกลับมาไม่กลับมาเป็นเตรียมงานตะเวนอยู่พี่น้องมานี่ ขอโทษขออภัยหลายๆปีไหนกับปีนั้น
แป้นแผ่นแรก จนหอดแป้นแผ่นสุดท้ายมับ โอ้ เง่าไว้
บ่เป็นหยังดอก
ส่งมันหาดไว้
โอ้ยมันหันใจบ่ออกไปสู
สมัยตะกี้จักโลน้ำหนัก
สมัยเด็กกี้เนี่ยก็ ประมาณห้าสิบแปด
เดียวนี่เด้
หกสิบสาม
โอ้ พ่อดอกเนาะ
คันบ่เป็นเพื่อเราฟ้าปีนบ่นุ่งได้ส่งตัวเนี่ย
สุดยอดไอ้สุดยอด ขอบคุณหลายๆครับ
เออนุซาโทรหาพี่น้องบอกว่า ไอ้ สุดล่ำสุดนี่เจ้านี่มีบ่เหลือบ่ บ่แม่นมาไปซื้อมาแต่หมองอื่นเลย เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้คักคักแน่ๆเลย
ตัวในซีดีแม่นไป
ตัวนี้สิดีเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกง
สุดยอดสุดยอด
พ่อเออนุซาโทรมาก็เลยโทรไปถามแม่ แม่กางเกงกับเสื้อตัวนั้น กางเกงขาบานสีขาวกับเสื้อสีชมพูผมเหลือบ่
อีแม่บ้างเนี่ย
อีแม่ละว่า เหลือแม่เก็บไว้อย่างดี
นี่ล่ะ ของแท้ไอ้ของแท้
เสื้อกับส่งตัวนี้แล้วว่าหาเงินได้หลายแล้วก็เลยเก็บไว้ให้ลูกไส้
นี่ล่ะ ได้บ้านได้รถกับย้อนเสือส่งตัวนี้ละ
ผู้ใดสิเอาเสื้อตัวนี้ไปนุ่งเล่าดาโลด
น่ะบ่ได้เนาะไอ้เนาะ
เฮ้ยบ่ได้แล้วเราแพงขึ้นยังเนี่ย
สุดยอด เงาไอ้เงา
เอา อีหยังมาจังเทื่อนี่บ่มีหมอลำผู้หญิงไม่ให้ฟ้อนเกี่ยวฟ้อนหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
เอามาแล้วผู้ยิ่งอยู่ใส่มาแล้วผู้ยิ่ง โอ้ยมาแล้วผู้ยิ่งขี่ข้างเลย
แหล่เอ้ยแหล่
เหลืออีกบ่าย
บ่แล้วอีแหล่ดอกมันหยังก็ได้
<laughs> โอ้ยข่อยว่าสิเอาอันมวนๆมาเอาห้าที่สั่นนี่
เอ อ นี่แล้ว
เบิ่งการป้อนเกี่ยว
บุ้ยมากกระเดาใช่เลย
เบิ่งการป้อนเกี่ยวจากผู้เบา อำเภอเราเสือโกก พ่อครับพุทธเสาตำบลขามไง อ้าวฟ้อนเกี่ยว ฮอนล่าฮอนล่าฮอนล่าฮอนแหลไปละมาหมู นี่ดันอย่างเดียวไปเฮ้ย ความดันขึ้นมาแล้ว นี่เอา หมอลำผู้ชายดันสู่ อ่อนเอวอ่อนอ่อน ทานี่เขาเอิ้นว่าทาเลีย แม่ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนี่มุดโอ้ย โอ้ย แหล แหลมันก็ไปมาดเนี่ย อ้าวโอ้ยเหม็นมาไอ้ขี้แห่มันบ่ได้หกโคลอน
สุดยอดอยู่บ่อ้าย
เป็นไหนไอ้
กินแป้งยังซ้ำนี่
เออ
กินสีซ้ำไหน
<laughs> บอกแล้วว่าให้อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
สุดยอดของเราอยู่ ขอบคุณหมอลำผู้ยิ่งแสนสวย
บัดสวยเลยเท่านี้นะไอ้ เอาฮอนละฮอน
เจ้าพี่น้องเจ้า โอ้ หมอลำวัยรุ่นกำลังมาแรงที่ยืนแสดงคนนี้ก็ไม่ใช่ใครจำผมไว้เถิดแฟนๆพี่น้องทั่วไป บอกคนนี้ไงเด่นชัยที่แฟนนิยมก้มกราบแฟนๆที่เป็นแรงใจอยู่ไกลหรือไกลน้อยใหญ่ไม่เคยลืมคุณ จะร้องจะกล่อมแฟนๆผู้มีพระคุณ ที่ท่านอุดหนุนการุณเด่นชัยเรื่อยมา
โอ้ยมันดี เปิดแล้วบ่ได้เลย
งานใดกับงานนั่นแต่มันเป็นจังไดดีดี มัน มันมาก็หิวตะเข่าท่านเป็นจังได
แต่อันบ่อิ่มนะ
เอา
เออ ไอเรื่องล่างถวยจบไปแล้วเหลืออีกเรื่องหนึ่ง อันคันมาสแตกแล้วเจ้าภาพก็เลี้ยงให้เบิ่งกำลังแขก ให้เบิ่งกำลังขา มันยากเจ้าภาพมาส่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่ เซ็ตนี่จักอยู่บ่นี่เซ็ตนี่จักอยู่บ่นี่
เบิดเดือนนี้แล้วคือสิเบิดแล้ววันเกิดครับ ให้เป็นงานจ้างไงเด้อครับบัดนี้หมู่คือสิบ่ได้เกิดดูปานนี้ดอกครับ ต่อไปเป็นงานหาเงินเด้อปูเด้อ
คือทางงานหา
มีแต่งานหาครับ
บ่เคยพองานจ้าง
แต่
หมู่
แต่ว่าคือจะบ่เกิดทุกเดือนนะครับหมู่ก็ได้ครับ